ดีจ้ะพี่น้อง เพื่อนๆ ยายมาหาเห็ดป่าสักเจ้าของนี่ล่ะ นี่จ้ะ แบกฮอดมีดเด้ <laughs> วานยายไปตลาด ยายไปตลาด เพิ่นว่าเห็ดปวกออกหลายหลายตัวยายหนุนเอ้ย ในป่าสักยายคือเสียน มีหลายแท้ว่าซั่น ยายพาย่างหาเห็ดค่ะ นี่นะป่าสักยาย มันมีแต่ต้นสักแต่เนาะ เห็ดก็สิบ่มีดอกเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเบิ่งข้างล่าง <laughs> ดูข้างล่างก็ไม่มีเห็ดสักดอก ของยายนี่ต้องฝนชุก ที่เคยได้เป็นหาบๆ แถวนี้นะ เป็นหาบพุ้นเด้ เพราะว่าหยัง สี่กะต่าใหญ่ๆ เห็ดปวก 3-4 ปีให้หลังนี่บ่เกิดเลยอะจ้ะ จักเป็นหยัง แต่ว่าต้นสักก็งามงามเลยจ้ะ ใบร่วง เมื่อตอนช่วงใบร่วงยายมาถ่ายคลิปให้ดู เห็นไหม เขาละลายเป็นปุ๋ย เพราะว่าปีนี้ยายไม่ได้เก็บไปหมักปุ๋ยนะ ยายให้ไว้สำหรับหมักของเขาเอง ใต้ต้นเขา เปื่อยแล้วจ้ะ ดี จริงๆ แล้วเห็ดปวกน่าจะออก นี่จ้ะ เห็นว่าจ้ะ บริเวณป่าสักยาย สดชื่นก็สูง ต้นไม้คือชีวิตที่ดีค่ะ สดชื่น สำบายปอด ใต้ต้นไม้ <laughs> ก็แบกเสียม แบกมีดอันหนึ่ง เวลาเฮาไปเก็บเห็ด ก็ต้องมีตัวคู่ใจนี่แหละจ้ะ มาหาเห็ดนำ แล้วก็มีน้องหมามานำ ธรรมชาติค่ะ <laughs> โอ้ย ก็สิบ่ได้กินดอกเนาะ รอฝนชุกพุ้นเนาะจ้ะ เพราะว่าฝนก็แค่หัวก็ตกบ่ถึงเดือน จ้ะ หาเห็ด หาเห็ด โอ้ ต้นนี้คือสิมีเนาะ พุ้นน่ะ ใบไม้เขาเปื่อยละเอียด เขาหมักหมมกันนี่ เห็ดปวกก็ต้องมีปวกมาอยู่ตามพื้น จึงสิเป็นขี้ปวกบ่ ยายก็บ่ฮู้ว่าธรรมชาติเขาเป็นหยัง ปีนั้นมันคือได้หลายแท้จ้ะ ปีนี้ก็เลยบ่เห็นจักดอก เดี๋ยวเราดูก่อนสักเดือนหนึ่งเนาะ <laughs> ขอบพระคุณมากที่ดูคลิปยายมาหาเห็ดในป่าสักตัวเอง สวัสดีค่ะ